หนุ่มหน้าใสและความสามารถที่แสนทรงคุณของกันเศรษฐพงศ์หรือกันชาลีที่เราเคยรู้จักกันในอีกหนึ่งบทบาทสำคัญในละคร Rock and Soul จังหวะร็อกปาฏิหาริย์รักที่กำลังออกอากาศในเวลานี้ทางช่อง เจ็ด HD ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นและต้องการเข้ามาติดตามเรื่องราวของเขาในละครนี้อย่างละเอียด กันชาลีหรือปุณในละครนี้เป็นนักเรียนชั้นม หก ที่มีความสามารถพิเศษในการมองเห็นผีซึ่งเป็นความสามารถที่ทำให้เขามีบทบาทสำคัญในการช่วยอลิสนางเอกของเรื่องกันเป็นหัวหน้าวงดนตรี Rock and Soul ที่ชอบเล่นดนตรีและมี plan ในการพัฒนาวงของเขาไปเรื่อยๆจนถึงการเล่นในงาน พี เอ็ม ซี ยู ที่สยามสแควร์เป็นด่านแรกในการฝ่าฟันในด้านการแสดงและดนตรี แต่กันชาลีไม่ได้เป็นนักแสดงที่เพี้ยนเสียเลยพระเอกของเราเป็นเด็กดีของพ่อแม่ที่ตั้งใจเรียนและพยายามจะสอบเข้าแพทย์การเล่นละครนี้เป็นความต้องการของเขาในการได้ย้อนวัยไปใส่ชุดนักเรียนอีกครั้งและได้รู้สึกความรู้สึกเก่าๆกลับมาในช่วงการถ่ายทำกันรู้สึกว่าเขาได้กลับไปถ่ายทำกับเพื่อนๆตอนเด็กๆที่รักการร้องเพลงและดนตรี ละครนี้เป็นภาคของชีวิตในเรื่องการแสดงที่ท้าทายและเป็นโอกาสให้กันได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้งกันรู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์นี้และได้เจอเพื่อนๆที่มากองทุกวันการเจอกับเจนในละครนี้ทำให้เขาแอบเกรงๆแต่พอสนิทกันแล้วก็รู้ว่าเจนเป็นคนแมนๆและตลกดีแต่มีมุมน่ารักที่ทำให้เขาเป็นเพื่อนและคนร่วมงานอย่างดี และนี่คือส่วนที่สำคัญที่สุดที่คนมากมายพลาดไปกันเป็นคนที่มีความสามารถและความตั้งใจในการทำงานอย่างดี ทำให้เขาเป็นพระเอกที่มีความเป็นมาตราการและมีความสำเร็จในการแสดงกันกล่าว อย่าพลาดการติดตามละคร Rock and Soul จังหวะร็อกปาฏิหาริย์รักทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์เวลา สิบเก้านาฬิกาที่ช่อง เจ็ด HD กด สามสิบห้า เพื่อเห็นความสามารถและความสำเร็จของกันในละครนี้คุณคิดว่ากันชาลีจะทำให้เราได้รับความรู้สึกอย่างไรในละครนี้คุณคิดว่าการแสดงของเขาจะสำเร็จหรือไม่ มาฝากติดตามและแบ่งปันความคิดเห็นกันได้เลยที่นี่